อืม ตีคนนี้ดีกว่า อืม อืม เด้อเด้อโอ้ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเรื่อง Blox Fruits นะครับ ก็ อันนี้บาร์บาเพื่อนมาก็คือ Dark Save นะครับ Dark Save ก็จะเป็นวันนี้ตอนนี้ผมเลเวลเก้าสิบเก้าจะร้อยอยู่แล้วเกิด เลเวลร้อยอาจจะมีการแจกผลนะครับ ก็ แจกผล เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเงินก่อนนะครับ อาจจะแจกผลแค่สองคนนะครับ แต่มีอีกนะครับถ้าเกิดผมเลเวล เลเวลสองร้อยครับจะมีการแจกผลสิบผลเลยนะครับ มารอดูได้ ถ้าเกิดผมเลเวลสองร้อยนะ โอเคนะครับ ก็นี้ครับ นี่ครับ Dark Save ท่าแรกนี่ทุกคนรู้แล้วดูไปดูคลิปก่อนได้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาโชว์ท่านี่เบรกแดนนะครับเป็นอันนี้ มันเป็นการเตะหมุนครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เรื่องต่อไปนะครับนี่ครับ ปกติทุกคนจะเห็นเป็นผล นี่ผลอันนี้ผม มีผลน้ำแข็งนะครับซึ่งผลน้ำแข็งผมนี่ผมจะมารีวิวท่าทั้งหมดเลยนะครับ คอยในคลิปหน้าแล้วก็กับ Dark Save นะครับ Dark Save นี่อาจจะ ไอ้ผลน้ำแข็งนี่อาจจะมารีวิวท่าทั้งหมดก่อนนะครับเจอเดี๋ยว Dark Save ก็ตามมานะครับส่วนอันนี้ผมไม่รีวิวนะไอ้ดาคาตานะเพราะว่ามันโคตรกากเลยนะครับ ไม่รู้ซื้อมาทำไมนะซื้อมาไว้โชว์เท่ด้านหลังอยู่เหมือนกันนะ นี่ท่าแรกก็จะโหดหน่อยนะครับ นี่ตีเดียวตายเลย แล้วมันบทโลเกียด้วยครับดู อืมตีไม่เข้า ท่าที่สองครับจะเป็น กดค้างได้นะอย่างนี้เออ เออ เอาแล้วเรามาดูในเรื่องข้อดีนะข้อดีก็คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนว่ามีผลบินใช่ไหมเงินก็สามารถเดินบนน้ำได้นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดทุกคนแบบตีมันอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดใช้ท่าเนี้ยใช้ท่านี้นะใช้ท่านี้แล้วมันก็เด้นอย่างนี้ใช่ไหม บางทีนะมันจะแบบอาจตกลงไปในน้ำได้นะมันคือข้อเสียเล็กๆน้อยๆครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีนักแต่ไอ้ที่ ช่วงนี้ที่ผมไม่ลงคลิปเพราะว่าผมขี้เกียจและไม่อยากลงคลิปไม่อยากลงคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนแจกผล เดี๋ยวผมให้เรียกว่าหนึ่งร้อยได้ก่อนแล้วก็ไปฟาร์มเงินด้วยนะครับยังไม่ได้ฟาร์มเงินสักเงินเลยนะครับโอเคนะครับก็ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะบาย เอ้ยปิดกล้องดิ